รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 02-466-9955
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันในร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางททบ 5 นะคะ ช่วงเวลาดีๆประมาณ 15 นาฬิกาค่ะ ที่เรามาเจอกันค่ะ พร้อมกับข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจเช่นเคยเลย และวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวที่พาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปอิ่มอร่อยชวนชิมนะคะ นอกจากนี้ค่ะในเส้นทางทัวร์กับสายธรรมะก็มีมาฝากเช่นเดิมนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมเพราะฉะนั้นเราไม่เสียเวลาไปชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มนครปฐมยาสีฟันสมุนไพรถั่วและกลิ่นปากสะอาดสดใสมั่นใจในทุกคำพูด
ครับสวัสดีครับผมสมบัติฟาร์มเป็ดนครปฐมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องเป็ดเรื่องไก่เรื่องหมูแต่ก็มีบางส่วนนะครับคือว่าของเรานี่จะไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางครับเป็ดของเรานี่เราเลี้ยงเองทำเองนะครับไก่เราก็ทำเองบางที่เราก็ซื้อมั่งนะครับแต่ว่าไก่ปลดไข่เป็ดปลดไข่นี่เราซื้อเข้ามาทำไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ แล้วก็จะมีขาหมูหัวหมูหน้ากากหมูเศษหมูอะไรหมูมีเยอะมากนะครับให้เข้าไปดูในเพจสมบัติฟาร์มเป็ดนครปฐมนะครับแล้วท่านผู้ชมจะได้ของถูกแน่นอนรับประกันได้ราคาแพงกว่าไม่ต้องซื้อนะครับรับประกันสมบัติฟาร์มไม่เอาเปรียบลูกค้าทุกท่านนะครับของสมบัติฟาร์มนะครับรับประกันตรงปกแน่นอนถ้าไม่ตรงปก รับประกันยินดีคืนเงินแล้วที่สำคัญนะครับส่งทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับถ้าต้องการสั่งสินค้าของสมบัติฟาร์มนะครับเดี๋ยวตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าทีมงานของสมบัติฟาร์มนะครับว่าจะไปที่ไหนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวันนี้นะครับโอ้โหนี่จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่หากินยากนครปฐมไม่มีมีเจ้าเดียวแล้วก็ไม่ใช่นครปฐมที่อย่างเดียวที่อื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับเป็นเป็ดของผมเองนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพา คนแคะนะครับแล้วก็พาหัวหน้าตลกตุ๋ยดอกกระโดนนะครับไปชิมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
โอ้ยร้อน
นี่มั้ง
เลย
อะไร
หามาไหน
มากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เออ
โอ้โหเดินมาตากแดดขนาดเนี้ย เนี่ยจะกลายเป็นเขียดแดดเดียวอยู่แล้วเนี่ย
เออเขตแดดเดียวเอามาสองไม้มา
โอ้ ร้อน
โอ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
เอาอันนี้
โอ้ย
ใครอะ
แมงอะไรอ่ะ
เฮ้ยแมงที่ไหนล่ะ
ตัวอะไร
มาจากฝั่งไหนเนี่ย
มาจากกรุงโน้นละโอ้โหแดดร้อนมากเผาตัวดำหมดเลยเนี่ย
อะไรนะ
เผาตัวดำหมดเลย
นี่เมื่อก่อนยังไม่ดำอีกเหรอ
แหมก็มีขาวบ้างล่ะค่ะ
อ๋อ
นี่
ใครอะไรใครเนี่ย
เออ
จำเจ๊เฟยไม่ได้เหรอ
จำเจ๊ไม่ได้เหรอ
เจ๊เฟิร์นใช่ไหมเนี่ย
เออ
อ้าวเหรอ
เออ
มึงคิดว่าเป็นใคร
ไม่รู้
เดี๋ยวกูนึกว่ายืนแถวสนามหลวง
ไอ้นั่นผีขนุน
เดี๋ยวนี่ร้าน เป็ดตุ๋นเฮียเม้ง เนี่ยร้านไม่ใช่แล้วเคบอสก็นัดอ่ะ
บอสเขานัดมาบอกว่าร้านนี้เก่าแก่70 กว่าปี
เก่าแก่70 กว่าปี เดี๋ยวยายถามอาตุ๋ย
ฮะ
ร้านนี้กับอาตุ๋ยใครแก่กว่ากัน
ก็แก่พอๆกันเหรอ ร้านอาหม่อมถนัดสีนี่
เขามาชิมแล้ว
ชิมแล้ว อันนี้รุ่นพ่อเลยนะชิมแต่รุ่นพ่อเลยนะ
อ๋อเมื่อกี้ร้านนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้อ่ะ ไป3-4 ร้านทำไมไม่แวะร้านนู้นอ่ะ
โอ้
ร้านนี้เขาอร่อยไงแต่รู้ว่าบอสอยู่ตรงไหนเท่านั้นแหละ บอสอยู่ตรงไหน แล้วต้อนร้านเขาจะต้อนรับเราสอนเอ้านี่ไงบอสนั่งอยู่นี่ไง
เออนี่ไง
ไป
ไปไหนกันมาเนี่ย
เอ้า
โอ้ยพามากินของอร่อยโอ้โห
โอ้ยหนูก็เดินตามหาบอสดิคะเดินตากแดดมาจากปฐมเจดีย์จะมาถึงที่เนี่ย
โอ้
ดูที่เนี่ยแดดเผาตัวดำผมไหม้ยิกหมดเลยเยอะ
โอ้ยจะมาแต่พี่เฟิร์นเลยเนี่ยผมตากแดดจนตัวหดหมดแล้วเนี่ย
หดอยู่แล้วมึงอ่ะ
ไม่เหมือนฉัน
ทำไม
เดินมาจะแก่เลย
โอ้
เนี่ยที่แก่อยู่แล้ว
สรุปแล้วได้กินเป็ดไทยมากัน ได้กินเป็ดไทยที่มันหากินยาก
โอ้ใช่ค่ะ
เห็นบอสบอกที่นี่ทีเด็ดเลย รับรองถ้ากินที่นี่จะไม่ได้ถ้าไม่มาถึงนี่นะไม่มีสิทธิ์ได้กิน
ใช่มีที่เดียวในนครปฐมเป็ดไทยก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเป็ดไทยในกรุงเทพก็ยังไม่มีเลย
เพราะว่า เราอุตส่าห์เอาเป็ดย่างมากินเป็ดพะโล้
ไอ้นี่เป็ดตุ๋น
ไม่ใช่เป็ด
เหรอต้องทำอย่างนี้ดิ อาจารย์
โอ้ย
แล้วอีกชามยังไม่ได้เลย
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้กระโดดลงกระโดดลง
ครับ
เชิญเลยเชิญเลย
เชิญเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรุงหน่อย
มึงเนี่ยห่วงจานมากกว่าห่วง
นี่จุด เอาไปเป็นภาระแท้ๆ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับเฮียโอ้
สวัสดีสวัสดี
ไคลแม็กซ์ของก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยเนี่ย
นี่พริกเผาดีพริกเผาดี
นี่แหละครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไทยที่มีที่เดียวในจังหวัดนครปฐมที่ว่าใช้เป็ดไทยเป็ดไข่
ครับถูกต้อง
ไม่ใช่นครปฐมเดียวเมืองไทยก็น่าจะมีน้อยมาก
แล้วนี่ได้ข่าวว่า มีอายุเปิดร้านเนี่ยมา70 กว่าปีแล้ว
70 ปีรุ่นกงเลยฮะ
แล้วสูตรมาได้จากไหนครับสูตรมาจากเมืองจีนเลย
เมืองจีนเลย
โอ้โหนี่จีนแท้
นี่ผมดูจากฟาร์มเขาเลยนี่ส่งจากฟาร์มมาเลยเป็ดสด
แล้วรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
รุ่นที่3ได้
โอ้โหรุ่นที่3
โอ้รุ่นที่เขาเล่นกันเนี่ยรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้ไม่ใช่สมเด็จ
ยาวนะลองชิมดูครับลองชิม
ลองชิมดู
สดน้ำร้อนๆเลย กะร้อนๆสดร้อนๆเข้าไป เพื่อเข้าไปวบ
โอ้โห
ใส่สูตรกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก็สูตรไงสูตรไง
สูตรเด็ดสูตรเด็ดมาจากเมืองจีน
ผมเนี่ยตัวกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลย
โอ้
และหลายร้านไม่ใช่รู้ได้คิดอะไรอ่ะ แต่หลายร้านนะแปลกนะ
เบรก
น้ำนี่
ดำหวาน
มันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ร้านนั้นจะแก่นิดนึงแก่เครื่องวันนี้จะออกเค็มร้านนี้จะออกหวานอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันทุกร้าน
ครับของเรามันเชงเชง
อันนี้สูตรของเราเองเลยใช่ไหมครับ
ดั้งเดิม
นี่คิดดูดั้งเดิมไม่ดั้งเดิมนี่ขนาดเขาเป็นเกาเดินกับเพกมากินอ่ะ
หมอไม่รู้หมอไม่รู้แอบหมอมา
แหมก็พอเฮียแหละ ไอ้กินแต่เป็ดแต่เป็ด
ยอมตายเพราะเป็ด
พอกินหมูเบื่อแล้วต้องกินเป็ดบ้าง
แต่นี่เฮียชื่ออะไรคะ
แก้วครับแก้วครับ
ชื่อแก้ว
เฮียแก้วเป็นรุ่นที่3
ใช่ครับ
ร้านนี่อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ก็ย้ายมาจากในตลาดอีกรอบ
อ๋ออยู่ในตลาด
ใช่ครับคับแคบเลยต้องขยายมาข้างนอก
โอ้แล้วนี่ที่นี่อยู่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
20 กว่าปี
20 กว่า
20 กว่าปี
ไม่ธรรมดาเขาเรียกซอยอะไรครับถ้าเกิดท่านผู้ชมผ่านมา
ด้านข้างโรงเรียนราชินีบูรณะ ด้านหลังจะเรียกว่าด้านหลังดีกว่าด้านหลังโรงเรียนราชินีบูรณะ
ถนน
โคตรกิจ
โอ้ถนนคอนกรีตที่จะไปทะลุออกเซ็นทรัล
นี่ไม่ใช่แถวนี้ตลาดปฐมมงคล
เหรอ
ตั้งจีมานี่เจอไหม
ฮะ
ตั้งจีมาเจอไหม
ไม่เจอครับ
ไม่เจออร่อยอร่อยต้องค้นหาเองต้องถาม
อ๋อ ของดีต้องอยู่ตรงนี้
เขาเรียกว่า
แต่จริง
เขาทำไม่ทันอ่ะ
เคยเห็นไหมร้านไหนที่แบบอาหารอ๋อ ร้านได้ค่ะเดี๋ยวเอางี้ให้โอกาสเฮียไปถามกับลูกค้าเข้าค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาคุยกัน
ได้
โอเค
ลูกค้ามาลอยกัน
ท่านผู้ชมครับ แม่ก๋วยเตี๋ยวของเขานี่สูตรโบราณจริงๆครับขนาดคุณตุ๋ยชิมแล้วยังบอกว่าอร่อยมาก
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สดและยังจำหน่ายหน้ากากหมูคอหมูลิ้นหมูหางหมูหมูบด
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
เมืองสามลำห้วย มากด้วยปลาเค้า ข้าวขาวมะลิ หลวงพ่อชำนิดศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวรินพินาศภัย กำนันตำบลช่อผกา อำเภอชำนิวันนี้เราจะพาผู้ชมมาพบกับบรรยากาศงานนมัสการหลวงพ่อชำนิซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 มีนาคมของทุกปี ก่อนที่ท่านจะได้ไปพบกับบรรยากาศงานนมัสการหลวงพ่อชำนิดนะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านพระครูวิชิตธรรมวิทูลเจ้าอาวาสวัดชนะตารามรองเจ้าคณะอำเภอชำนิซึ่งเป็นผู้ที่รู้ประวัติเก่าแก่ของหลวงพ่อชำนิด ขอเรียนเชิญทุกท่านตามดิฉันมาเลยค่ะ
หลวงพ่อชำนิด ศักดิ์สิทธิ์
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านทั้งหลาย อาตมา พระครูวิชิต ธรรมวิทูล เจ้าอาวาส วัดชนะตาราม อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ จะขอเล่า ประวัติ ความเป็นไปเป็นมา ของการจัดงานนมัสการหลวงพ่อชำนิด เพราะว่าหลวงพ่อชำนิดเนี่ยเป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ ตั้งแต่ 2310 เป็นช่วงที่ ประเทศไทย เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง หลวงพ่อชำนิด จึงมีประวัติมายาวนาน เพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชุมชนของชาวอำเภอชำนิและอำเภอใกล้เคียง ต่างจังหวัดต่างพื้นที่ พอถึงการเวลา 20 ประมาณ 20 ถึง 25 มีนา ก็มา ปิดทองขอพรหลวงพ่อชำนิด อย่างเนืองแน่นทุกๆปี อย่างนี้เป็นประจำ ก็ขอเจริญพร
วันนี้พวกเรามาพร้อมเพียงส่งเสียงฟ้อนรำดังก้องมากมายประชาปรองดองพร้อมใจถวายด้วยจิตใต้ฟ้าเขตขามยามเลิกดีใต้ฟ้า
กับผมนายโชคชัยสว่างรัตน์นายอำเภอชำนิ ในนามชาวอำเภอชำนิและกรรมการจัดงาน นมัสการหลวงพ่อชำนิประจำปี 2567 ครั้งที่ 22 ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการหลวงพ่อชำนิประจำปี 2567 ในวันนี้ ให้เป็นงานประจำปีของอำเภอชำนิ โดยได้กำหนดจัดงานในวันที่ 25 มีนาคมของทุกปี แต่ยังคงสืบสานรักษาประเพณีวัฒนธรรมของหมู่บ้านชุมชน เพิ่มกิจกรรมให้ทุกภาคส่วนในอำเภอชำนิ ได้มีส่วนร่วมสืบสานประเพณีนมัสการหลวงพ่อชำนิ อาทิการจัดขบวนแห่ องค์หลวงพ่อชำนิจำลองของ6ตำบล การถวายพระป่าสามัคคี โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้อุปถัมภ์การจัดงานให้มีความยิ่งใหญ่ และสามารถจัดงานนมัสการหลวงพ่อชำนิให้เป็นงานประจำปี การจัดแสดงทุนการ พุทธประวัติหลวงพ่อชำนิ พุทธประวัติศาสนา การออกร้านแสดงสินค้าพื้นเมือง ผลิตภัณฑ์ ท้องถิ่น การแสดงแสงสีเสียง พุทธประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อชำนิประวัติประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น
ใครๆ ต่างก็อยากเป็นเจ้าของชีวิตดีๆ อยู่ในบ้านที่ดี สวยงาม ไม่ต่างจากเจ้าปูเสฉวน แต่การได้ครอบครองอะไรที่หนักเกินกำลัง มันก็เหมือนกับการเป็นหนี้ที่เกินตัว ต้องแบกไว้จนทำให้ชีวิต เดินต่อไปไม่ไหว รู้ตัวอีกที ต้องแบกหนี้สิน ที่กลายเป็นหนี้เสีย ที่เคลียร์ไม่ได้ แต่ในท่ามกลางคลื่นลมแรง ก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ รออยู่เสมอ เพราะแบมพร้อมช่วยเหลือลูกหนี้ทุกราย คิดและออกแบบให้ลงตัวกับทุกชีวิต เพื่อให้โอกาสลูกหนี้ได้กลับมามีชีวิตที่ปกติ เปลี่ยนฉากจบของทุกชีวิต ให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง ให้สิ่งที่เสียไปกลับมาดีเหมือนเดิม หนี้เสียเคลียร์ได้ไปที่แบม
รู้ว่าคุณสา ราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่าน คืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
ชุมพร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดเขาส้มนะคะตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้ยืนอยู่กับพี่ติ๋วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้ยืนอยู่กับพี่ติ๋วนะคะซึ่งคนที่คอยดูแลกับวัดทางเขาส้มนะคะ
ก็ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายนะคะ ในประเทศไทยที่ดูช่อง วิถีธรรมวิถีไทยอยู่ในขณะนี้นะคะขอเชิญมาร่วมหล่อระฆังที่วัดเขาส้มนะคะวันที่ 14 เมษายน 2567 นี้นะคะ วัดเขาส้มตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีบริหารงานโดยพระครูภาวนาคุณาทานนะคะท่านเป็นอุปัชฌาย์และเป็นเจ้าคณะตำบลของตำบลเขาชะงุ้มนี้ค่ะ
ค่ะค่ะใครที่อยากจะมีชื่อเสียงก้องไกลหรือก้องกังวานนะคะเชิญมาหล่อระฆังกันได้นะคะที่วัดเขาส้มนะคะเอาล่ะค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะคะภายในวัดและสิ่งสวยงามเดี๋ยวน้องจิ๊บจะให้พี่นะคะพาไปชมบรรยากาศในวัดแต่ก่อนจะไปชมบรรยากาศภายในวัดเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวตามพี่ติ๋วไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญพรแด่ ญาติโยม ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา และผู้มีศรัทธาภาษาทะ ความเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัยอาตมภาพพระครูภาวนาคุณาทานเจ้าวาด วัดเขาส้ม มีการจัดงานหล่อระฆัง พุทธคุณ108จำนวน9ลูก ในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2567 ฉะนั้นขอเชิญญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธา ได้ร่วมในการหล่อระฆังในครั้งนี้เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาจะเล็กน้อยก็ ร่วมได้ ตามแต่ศรัทธาของคณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็บริจาคได้ที่ณวัดเขาส้ม ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันหล่อระฆังเสร็จเรียบร้อยทางวัดเขาส้มตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนั้นก็จะมีงานสำคัญสำคัญมีการปฏิบัติธรรม ประจำปีแล้วก็มีพระมยูปริวาสกรรม ในเดือนพฤษภานี้ ฉะนั้นก็ขอเชิญชวน ญาติโยมเข้ามา ปฏิบัติธรรมได้ และก็ มาทำบุญได้ณวัด เขาส้มแห่งนี้ ได้ตลอดโยมตลอดทั้งปีสุดท้ายนี้อาตมาภาพ ก็ต้องขออนุโมทนา แด่คณะญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ จะมาร่วมบุญร่วมกุศลหรือได้ดูรายการนี้ ก็จง ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยนานาประการอย่าได้มีแก่คณะญาติโยม และครอบครัวของญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้นมี อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติตลอดกาลและนานเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่พระครูภาวนาคุณาทานนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะตำบลเนี่ยนะครับภายในวันที่ 14 เมษายนนะครับ 2567 ก็จะมีงานเททองหล่อ ระฆังนะครับซึ่งเป็นงานใหญ่มากนะครับขอท่านใดที่จะเดินทางมาหรือจะมาร่วมบุญก็ติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าได้ขึ้นหน้าจอนะครับเอาละครับเดี๋ยวกราบพระคุณเจ้าทั้งนี้ถามว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับครับพระคุณเจ้าครับ ที่วัดแห่งนี้พระคุณเจ้ามีสร้างอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็กำลังสร้างกุฏิยังไม่สำเร็จยัง ค้างอยู่แล้วก็ได้สร้างพระพุทธรูปหลายๆองค์ มีหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อเชียงแสน หลวงพ่อสามพี่น้องเป็นที่สักการะ บูชาแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป ก็ยังไม่สำเร็จฉะนั้นก็ยังรอผู้มีจิตศรัทธา ที่จะเข้ามาช่วยทนุถนอม และบำรุง สิ่งก่อสร้างนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขอเจริญพร
ครับก็ภายในวันที่ 14 เมษายนนี้วันสำคัญเนี่ยคุณเจ้า
ใช่ใช่
มีหล่อระฆัง
เก้าลูกจ้ะ
9 ลูก
ใช่ใช่ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ จำนวน9 ลูกเพื่อทดแทนกับของที่หายไป
ครับเชิญนะครับผู้มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าเนี่ยขึ้นหน้าจอนะครับที่จะมาร่วมหล่อระฆัง9ลูกกันนะครับใครที่จะเป็นเจ้าภาพหรือจะมีแรงบุญแรงศรัทธาก็เดินทางมานะครับเอาละครับวันนี้รายการดีๆต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกับผมใหม่นะอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ต้องลาพระคุณเจ้าด้วยลาท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จะเจริญพรเจริญพร
คุณผู้ชมคะและในช่วงทันข่าววันนี้นะคะหลายเรื่องราวที่เราร้อยเรียงนำมาฝากกับคุณผู้ชมมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
วงดุริยางค์ซิมโฟนีโตเกียวในความสนับสนุนของสภาศิลปะแห่งประเทศญี่ปุ่นเปิดตัวโครงการดนตรีคลาสสิกแห่งเอเชียด้วยการแสดงคอนเสิร์ตดุริยางค์ซิมโฟนีรอบพิเศษที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนำโดยวาทยากรนาโอโตะโอโตโม ซึ่งมีชื่อเสียงก้องโลกจากการเป็นวาทยากรในคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่กับวงดุริยางค์ซิมโฟนีระดับโลก และครั้งนี้ได้รับเกียรติจากมือโซโล่ไวโอลีนที่กวาดรางวัลการแสดงจากทั่วโลกคุณโมเน่ฮัตโตริมาร่วมแสดงอีกด้วย ซึ่งการแสดงคอนเสิร์ตดนตรีคลาสสิกในประเทศไทยเพื่อวางรากฐานวัฒนธรรมดนตรีคลาสสิกแห่งเอเชียกระจายไปยังประเทศเพื่อนบ้านและทุกทวีปทั่วประเทศต่อไป
ですね、この発展によって、これアジアプロジェクトですので、次のいろんな国を考えていかなきゃいけないと思うんですけども、その発展の今拠点としてタイを置いたことって、タイにその拠点を置いたことっていうのは非常に有意義であったというふうに考えて。
ですから当時のメンバーは誰もいないんですけれども、今日はまた新たな気持ちでね、オーケストラもいい演奏してくれると思います。楽しみにしてます。
บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ผนึกพันธมิตรผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องปรุงรสและอาหารแห้ง 24 แบรนด์ จัดมหกรรมส้มตำยำแฟร์ at บิ๊กซีปีที่ 1 เสิร์ฟความอร่อยพร้อมจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้ลูกค้าได้เลือกช็อปลดสูงสุด 50% และสินค้าที่ร่วมรายการกว่า 600 รายการ ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 17 เมษายน 2567 เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่รักในการทำอาหาร รวบรวมผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสและอาหารแห้งกว่า 24 แบรนด์ 600 รายการ มาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อในราคาคุ้มค่าทุกการใช้จ่ายยังสะสมคะแนนใช้แลกรับส่วนลดและโปรโมชั่นดีๆได้ทุกวัน
โปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าลดสูงสุดถึง 50% นะคะแล้วก็มีสินค้ามากกว่า 600 รายการเลย ซึ่งในแคมเปญนี้เองนะคะ เราก็จัดโปรโมชั่น on top เข้าไปให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าที่ร่วมรายการในกลุ่มเครื่องปรุงรสนะคะ199 บาท ก็จะได้รับคูปองส่วนลดไปเลยทันที 20 บาทนะคะ เราจัดยาวไปจนถึงวันที่ 17 เมษายนนะคะ ก็ช็อปกันได้นะคะที่ Big C ทุกสาขาเชิญชวนมาที่ Big C ตลอดซัมเมอร์นี้นะคะ
บริษัท H Digital Group จำกัดผู้ให้บริการด้านการตลาดอย่างครบวงจร เปิดบ้านโชว์ศักยภาพและทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ที่พร้อมให้บริการแก่ลูกค้าทุกสายธุรกิจในนาม TEM Entertainment โดยร่วมกับ partner ที่เกี่ยวข้องทำให้บริษัทเพิ่มประสิทธิภาพไปสู่การเป็น Marketing Agency เต็มรูปแบบ เป็นสังกัดและครอบครัวของเหล่าสตรีมเมอร์ อินฟลูเอนเซอร์และทีม e-sport มากกว่า 100 คน มีผู้ติดตามเป็นกลุ่ม Community Gen Z รวมกันมากกว่า 10 ล้าน followers ทั้งกลุ่มไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยว กีฬา อาหาร ความรู้ความบันเทิงธุรกิจต่างๆ พร้อมต่อยอดให้กับธุรกิจ gaming e-sport และอุปกรณ์ IT อีกด้วย
เราทำอินฟลูเอนเซอร์สายเกมนะครับ แล้วก็recruit น้องๆนะครับ ชวนน้องๆ มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการทำทีม e-sport เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึง Event Organize ทางด้านเกมด้วย แล้วก็ Event Organize ให้กับแบรนด์สินค้าต่างๆนะครับก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Entertainment เต็มตัวนะครับผมเราอยากจะเป็นศูนย์รวมของอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นศูนย์รวมของอินฟลูเอนเซอร์คนรุ่นใหม่ในประเทศไทยครับ
วัดตะโกโดยฝ่ายการศึกษาร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดโครงการสามเณรทรงพระปาติโมกข์พิธีเปิดโครงการณอาคารปฏิบัติธรรมโพธิญาณมหาวิทยาลัยอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พรรษาและเพื่อสร้างศาสนทายาทปฏิบัติหน้าที่สืบอายุแห่งพระพุทธศาสนาต่อไปโดยมีสามเณรสมัครเข้ารับการอบรมจากทั้ง5ภูมิภาครวม72รูปเข้ารับการอบรมตลอดเดือนเมษายน 2567
ในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เราก็ให้ทางกรมประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ ที่อยู่ในกำกับก็จะให้เผยแพร่นะคะ เพราะว่าในช่วงภาคฤดูร้อนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของบุตรหลานนะคะ ที่จะได้มีโอกาสเข้ามาฝึกนะคะ พระธรรมวินัย แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็จะได้อะไรในช่วงที่ปิดเทอมนะคะทำให้ปลูกฝังค่ะสิ่งที่ดีให้กับลูกหลานและก็เยาวชนของเราค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับสิ่งที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ นอกจากความบันเทิงแล้วก็สาระที่อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะติดตามกันเรื่อยไปนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทางททบ 5 กับร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใกล้สงกรานต์แล้ว เตรียมที่จะวางแผนในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เพื่อว่าจะได้ไม่ประมาทแล้วก็ได้ถึงบ้านอย่างปลอดภัย สวัสดีค่ะ